สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการชวนผู้ว่ามาเล่า รายการดีๆ ที่จะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารจากการเคหะแห่งชาติค่ะ เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ต่างๆ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อลูกบ้านที่พักอาศัยอยู่ในการเคหะแห่งชาติกันเป็นประจำทางแฟนเพจของการเคหะแห่งชาติค่ะ วันนี้ดิฉันโอปอลณัฐมนต์รับหน้าที่พิธีกรค่ะประเด็นที่วันนี้ค่ะ เราจะชวนท่านผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติมาเล่าให้ฟัง จะเป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก นั่นก็คือเรื่องของโอกาสในการมีบ้านกับการเคหะแห่งชาติค่ะ เชื่อว่าคนไทยทุกคนอยากมีบ้านเป็นของตัวเอง แต่จะเป็นไปได้ไหม บ้านราคาถูกจะมีจริงไหม และการเคหะแห่งชาติจะทำให้คุณมีบ้านได้อย่างไร วันนี้ชวนท่านผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติมาเล่าให้เราฟังค่ะกราบสวัสดีท่านทวีพงษ์วิชัยดิษฐ์ค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณโอปอ สวัสดีคุณผู้ชมครับ
อ่าค่ะ เริ่มกันก่อนเลยเร็วๆนี้ค่ะเขามีการคุยกันว่าอยากให้คนไทยทุกคนมีบ้าน
ครับ อ่ะ ครับ
แต่จริงๆข้อมูลสถิติออกมาว่าคนไทยกว่า
ครับ
ห้า ล้านครัวเรือน
ครับ
ไม่มีบ้าน
ครับ
คราวนี้ทางการเคหะแห่งชาติเนี่ยมีแผนอะไรยังไงบ้าง เห็นว่านะคะว่าตอนนี้มีเรื่องของแผนที่อยากทำให้ผู้ที่มีบ้านเพิ่มขึ้น ซึ่งก็จะเน้นไปทางผู้ที่จบมาใหม่ หรือที่เรียกว่า first jobber
First Jobber ครับ
รายละเอียดของแผนนี้เป็นไงบ้างคะ
ครับก็จริงๆอันนี้เป็นนโยบายของท่านรัฐมนตรีนะครับวราวุธศิลปอาชานะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับท่านก็มองว่าในโลกปัจจุบันเนี่ยนะครับเด็กที่จบใหม่ๆนะครับได้เงินเดือนโอกาสที่จะมีบ้านอยู่นี่ยากมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องๆที่ออกมาจากภูมิลำเนาต่างจังหวัดนะครับแล้วก็มาเรียนในกรุงเทพ
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
หลังจากจบแล้วเนี่ยก็พยายามที่จะหางานทำในกรุงเทพนะครับแล้วก็จะประสบปัญหาว่าบ้านในนี้ราคาหนึ่งล้านสองล้านสามล้าน
ค่ะ
โอกาสที่คนเงินเดือน หมื่นหก หมื่นเจ็ด หมื่นแปด จะมีบ้านอยู่มันยากมาก
ไปไม่ได้เลย
เป็นไปไม่ได้เลยนะครับ
ค่ะ
ในขณะที่ความต้องการที่จะมีบ้านเนี่ยก็ยังมีความจำเป็นอยู่นะครับคนรุ่นใหม่ไม่ว่าจะเพิ่งจบหรือว่าจบมาแล้วห้าปีนะครับ
ค่ะ
ซึ่งกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่ม Y กลุ่ม Z เพราะถืออย่างพี่เนี่ยถือว่าเป็นกลุ่ม
อืม
เบบี้บูมปลายๆแล้วนะครับ
ค่ะ
โอปอเนี่ยอาจจะมาทาง Gen Y เอ้ย Gen X แล้ว
สิบเอ็กละ
นะครับ พอ Gen Y Gen Z เนี่ยเขาก็จะมีวิถีชีวิตของเขานะครับมีความต้องการความสะดวกสบายนะครับมีพื้นที่นะครับมีสีเขียวมีพื้นที่สีเขียวมีพื้นที่จัดกิจกรรมนะครับหรือว่ามีพื้นที่ที่เขาสามารถทำนู่นนี่นั่นได้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ในไลฟ์สไตล์ของเขาในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะหางานทำได้ด้วยนะครับมีที่อยู่อาศัยไปได้ด้วยนะครับมันก็เลยเป็นนโยบายที่ท่านก็มอบให้ทางการเคหะแห่งชาตินะครับไปพิจารณาดูว่าจะมีแนวทางในการที่จะผลักดันเรื่องนี้อย่างไร
อืม อืม ค่ะ
ก็จริงๆแล้วอาคารคงเหลือที่เรามีอยู่นะครับทั่วประเทศก็กว่า สองห มื่นสองพัน หน่วยนะครับถ้าเราจะมาเน้นใน
ค่ะ
First Jobber ในการที่ทำโครงการนำร่องก่อนเนี่ยเราก็มองนะว่าในพื้นที่กรุงเทพมหานครหรือปริมณฑลนะครับไม่ว่าจะเป็นปทุมธานีนนทบุรีสมุทรสาครหรือสมุทรปราการนะครับที่อยู่รอบๆกรุงเทพมหานครนะครับก็มีอาคารอยู่ประมาณเกือบ แปดพัน หน่วยนะครับ
ค่ะ
เป็นอาคารที่เป็นอาคารเช่าซื้อหรืออาคารขายเนี่ย หกพัน กว่าหน่วยแล้วก็เป็นอาคารเช่าอีกพันกว่าหน่วย
ค่ะ
ถ้าเราเอาอาคารตรงนี้นะครับมาปรับปรุงนะครับแล้วก็มาเพิ่มนู่นเพิ่มนี่นะครับให้กลุ่มที่เป็น First Jobber เนี่ยได้มีโอกาสเข้ามาจับจองนะครับก็จะเป็นการสร้างโอกาสให้กับน้องๆคนรุ่นใหม่นะครับได้มีที่อยู่อาศัยในราคาที่จับต้องได้
ค่ะ อืม อันนี้ให้เขาเช่าหรือว่าซื้อเลยคะ
ก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับก็อย่างที่เคยเล่าให้โอปอฟังมาในหลายๆเทปนะครับว่าการแข่งชาติเนี่ยเราส่วนใหญ่เราทำบ้านซื้ออยู่ประมาณ
อ๋อ ค่ะ
เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคือบ้านขายอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็จะทำเป็นอาคารเช่านะครับ
อืม
ทีนี้เช่ากับขายมันจะต่างกันตรงที่ถ้าเกิดขายเนี่ยมันก็จะต้องมีผ่อนดาวนะครับพอผ่อนดาวเสร็จปุ๊บก็มา
ค่ะ ผ่อนชำระอีก
ช่วง เข้าไฟแนนซ์นะ
อ่าใช่
มีโพสมี pre finance post finance นะครับในขณะที่ถ้าเป็นบ้านเช่า
ค่ะ อืม
วันนี้ถ้ามีเงินวางมัดจำหรือว่านู่นนี่นั่นก็สามารถเข้าอยู่ได้เลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นรูปแบบในการเข้าถึงที่อยู่อาศัยก็จะหลากหลายนะครับ
อืม
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็พยายามสร้างทางเลือกนะครับให้กับน้องๆคนรุ่นใหม่นะครับ
ค่ะ
First Jobber เนี่ยเราอาจจะทำเป็นสัญญา Rent to Buy นะครับหมายความว่าในสัญญา สามถึงห้า ปีนะครับเป็นสัญญาเช่าไปก่อนนะครับเมื่อน้องมีความพร้อมนะครับที่จะเป็นเจ้าของนะครับก็สามารถแปลงสัญญาเช่าเป็นสัญญาซื้อ
อ๋อ
และเงินที่จ่ายค่าเช่ามาในช่วงเวลา สาม ปี สี่ ปี ห้า ปีเนี่ยก็สามารถแปลงเงินส่วนหนึ่งเนี่ยมาเป็นเงินดาวนะครับแล้วก็มาผ่อนต่อได้เลยก็เหมือนกับเป็นการออมให้น้องในตัวนะครับเป็นการสร้างโอกาสให้กับเขาเราก็ทำสัญญาเหมือน
โอ้
rent to buy นะครับพอครบสามปีแล้วสมมติโอปอเป็นน้องที่เพิ่งจบใหม่นะครับพร้อมที่จะมีบ้านพร้อมที่จะผ่อนต่อไหมถ้าบอกว่ายังไม่พร้อมนะครับเราก็โอเคก็ทำสัญญาเช่าต่อไป
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยภายในระยะเวลา หนึ่งนะครับเมื่อครบกำหนดแล้วก็โอเคมันก็สามารถแปลงสัญญาจากเช่าเป็นซื้อนะครับแล้วก็สามารถมีบ้านต่อไปได้เลยนะครับ
โอ้โห สุดยอด
อ่านอกจากนี้หรือว่าถ้าโอปอมีความพร้อมมีเงินเดือนที่มากพอสมควรจะไปทำซื้อกับทางธนาคารก็ได้ก็คือมีการผ่อนดาวแล้วก็ไปเข้าไฟแนนซ์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าจะมาเข้าโครงการกับการแข่งชาตินะครับทำเป็นเช่าซื้อ
ค่ะ
กับการแข่งชาติตรงก็ได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเข้าไอ้โครงการสินเชื่อเพื่อผู้มีรายได้น้อยได้อีกนะครับมันก็จะเป็น
ค่ะ อืม
หลายๆช่องทางที่เราพยายามสร้างโอกาสให้กับน้องๆนะครับได้สามารถเข้าถึงที่อยู่อาศัยได้
ค่ะหูต้องบอกเลยนะคะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะฟังแล้วรู้สึกได้เลยว่านี่คือโอกาสของน้องๆเด็กจบใหม่ของคนที่ยังอยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองแต่กำลังยังไม่ถึงวันนี้คุณลองมาติดต่อกับทางการเคหะแห่งชาติดูและเมื่อสักครู่ท่านได้มีการเกริ่นมาถึงเรื่องของโครงการสินเชื่อเพื่อพัฒนาที่อยู่อาศัยสำหรับผู้มีรายได้น้อย
ครับ ครับมีรายได้น้อยใช่ครับ
รายละเอียดในนี้เป็นอย่างไรเล่าให้เราฟังหน่อยค่ะ
คือคือจริงๆแล้วก็เป็นโครงการที่ทางรัฐบาลให้การสนับสนุนนะครับสินเชื่อนะครับโดยการให้เป็นงบประมาณมานะครับที่การแห่งชาติเราก็นำมาปล่อยสินเชื่อให้กับกลุ่มผู้มีรายได้น้อยนะครับที่ไม่มีโอกาสเข้าถึงแหล่งเงินนะครับมันเหมือนเป็นการสร้างโอกาสให้เขานะครับงบประมาณที่ได้มาในช่วง
ค่ะ ค่ะ
สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้มารวมๆแล้วประมาณเกือบเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านนะครับ
ค่ะ
ประมาณปีละสามร้อยเศษๆก็สามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้มีบ้านอยู่มากกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ครัวเรือนนะครับเป็นการสร้างโอกาสให้กับกลุ่มผู้มีรายได้น้อยนะครับเพราะว่าบางกลุ่มที่ไม่สามารถเข้าถึงสินเชื่อได้นะครับในช่วง สามสี่ ปีที่พี่ได้มีโอกาสปล่อยสินเชื่อเนี่ยก็จะพบว่ามีอยู่ หกเจ็ด อาชีพ
ค่ะ
ที่จะทำยังไงเขาก็ไม่สามารถไปกู้ธนาคารได้นะครับหรือว่า
ค่ะ
ไปหาสถาบันการเงินไหนๆเนื่องจากว่าเขาไม่มีสลิปเงินเดือนนะครับเช่นคนขับแกร็บ
อืม อื
นะครับพนักงานขายตรงนะครับขายของออนไลน์นะครับหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าที่ขายอาหารสดในตลาด
ม ค่ะ อ่ะถูกต้อง
หรือว่าขายอาหารสำเร็จรูปเช่นชัยศรีมีเกี๊ยวนะครับร้านหน้าแอมไพร์อะไรเงี้ย
อืม
เขาไม่มีสลิปเงินเดือน
ค่ะ
แน่นอนว่าพอไปขอสินเชื่อจากทางธนาคารเครดิตบูโรก็ไม่ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาจะได้รับอนุมัติสินเชื่อจะยากมากนะครับ
ค่ะ อืม
แต่ในขณะเดียวกันเขามีรายได้
ค่ะ
สม่ำเสมอนะครับแล้วเขามีธุรกิจมีอะไรที่เขารองรับซึ่งพอรัฐบาลให้วงเงินสินเชื่อตรงนี้มาการแห่งชาติก็พยายามที่ไปเรียกว่าคำนวณค่าใช้จ่ายนะครับส่งผลให้อัตราดอกเบี้ยก็ค่อนข้างถูกนะครับอยู่ประมาณ
อ่า ค่ะ
หนึ่งจุดห้า นะครับเปอร์เซ็นต์
อืม
ต่อต่อ สามสี่ ปีแรกนะครับหลังจากนั้นก็จะมีอัตราที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือคนเหล่านี้นะครับพอเขาไม่สามารถเข้าถึงสินเชื่อได้นะครับเขาก็เรียกว่ายังไงไม่มีโอกาสที่จะมีบ้านนะครับแต่ว่าบ้านนี้ต้องเป็นบ้านของการเคหะนะไม่ใช่ว่ามาเข้าไปบ้านไหนก็ได้
จะเอาไป ที่ไหนยังไงไม่ได้แต่ต้องเป็นโครงการใดของการเคหะโอเคค่ะ
อ่า ของการเคหะแห่งชาติใช่ครับ เราก็จะมีขั้นตอนในการพิจารณานะครับเราก็จะให้โอกาสกับกลุ่มคนเหล่านี้ด้วยโครงการนี้เราเคยช่วยพี่น้องผู้พิการทางสายตานะครับที่เขาขายลอตเตอรี่อยู่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
สามารถเข้าโครงการนี้แล้วก็กู้บ้านพาคุณพ่อคุณแม่มาอยู่นะครับเขาก็ ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีโอกาสได้มีบ้านของตัวเองส่วนใหญ่ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านเช่านะครับ
ค่ะ
แต่พอมีโครงการอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้กลุ่มคน ที่เป็นผู้มีรายได้น้อยนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มครัวเรือนเปราะบางก็สามารถเข้าถึงที่อยู่อาศัยได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆที่ทางรัฐบาลนะครับให้การสนับสนุนและการแห่งชาติเองก็พยายามผลักดันเรื่องนี้ครับ
ค่ะ ฟังแล้วก็น่าชื่นใจแทนผู้ที่เป็นผู้มีรายได้น้อยแล้วก็กลุ่มเปราะบาง แต่เมื่อสักครู่ท่านบอกว่าโครงการนี้มีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
หกสิบสามครับ
คราวนี้พอปี หกสิบหก ปลายปีแล้วค่ะเดี๋ยวปีหน้าจะเข้า
ครับ
หกสิบเจ็ด แล้ว มีเปลี่ยนเงื่อนไขปรับเปลี่ยนยังไง
ไม่ตอนนี้ตอนนี้เข้าปีเข้าตอนนี้เข้าปีประมาณหกเจ็ดแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่สามารถใช้เงินงบประมาณได้นะครับเนื่องจากว่าเราเพิ่งมีรัฐบาลนะครับแล้วก็กระบวนการทางกฎหมายเนี่ยจะต้องมีการนำเสนอสภาผู้แทนราษฎรในการพิจารณานะครับซึ่งเราคาดว่างบประมาณปีหกเจ็ดเนี่ยน่าจะได้ช่วงประมาณเมษายนนะครับซึ่งปีนี้ทางสำนักงบประมาณก็ให้วงเงินงบประมาณเพิ่มขึ้นเนื่องจากว่าในช่วง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราสามารถปล่อยสินเชื่อได้อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนได้รับประโยชน์ตรงนี้เต็มๆนะครับจากสามร้อยกว่าล้านเนี่ยปีนี้เราได้ประมาณห้าร้อยสิบล้านนะครับ
ค่ะ โอ้ ดีเลยค่ะ
แล้วก็เราสามารถใช้งบประมาณไปทางก่อนนะครับตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการพิจารณาสินเชื่ออยู่นะครับ
ค่ะ
ก็คาดว่าในช่วง สองสาม เดือนนี้จนถึงสิ้นสิ้นปีเนี่ยน่าจะปล่อยสินเชื่อได้ให้กับผู้มีรายได้น้อยเพิ่มเติมนะครับหรือว่าถ้ายังติดขัดในเรื่องของการวางฎีกาเงินมาเนี่ยเราก็จะทำกระบวนการนะครับในการที่จะให้ลูกบ้านได้มาเลือกบ้านเลือกห้องนะครับแล้วก็ทำกระบวนการที่จะเข้าโครงการนะครับเราก็จะลงไปดูจริงๆแล้วปกติถ้าพิจารณาสินเชื่อเนี่ยมันก็จะต้องดูเครดิตบูโรดูความสามารถในการชำระหนี้นะครับแต่เราจะดูก็คืออาชีพที่เขามี
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ดูรายได้ที่เขาได้โดยประมาณนะครับหักค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นแล้วพอจะมีเงินเหลือ
ค่ะ
พอที่จะผ่อนผ่อนบ้านได้นะครับเราก็จะอนุมัติให้สินเชื่อไปนะครับ
ค่ะ
ซึ่งวงเงินเนี่ยเดี๋ยวนี้ราคาบางบ้านบางหลังเนี่ยมันลงมาถูกเท่าๆกับราคาราคาเช่าเลยนะครับประมาณหนึ่งพันห้าร้อย
อืม
หนึ่งพัน สองพัน นะครับซึ่งพี่น้องประชาชนก็สามารถเข้าถึงที่อยู่อาศัยได้
ต่อเดือนเนี่ยเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้โห นี่แสดงว่าเป็นข่าวดีจริงๆเลย เงื่อนไขก็ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนให้ดูยากขึ้น หรือว่ามีปัญหามากขึ้น
ครับ
สุดท้ายแล้วจะปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคเข้ากับสมัย และทำให้ท่านสามารถมีบ้านได้ง่ายมากขึ้นด้วยซ้ำไป
ใช่ครับ
นะคะ คราวนี้พอพูดถึงเรื่องของบ้าน ก็ต้องพูดไปถึงเรื่องของการออกแบบบ้านเหมือนกัน
ครับ
ช่วงนี้ค่ะ เรื่องของการออกแบบบ้านที่เรียกว่าเป็นเชิงอารยสถาปัตย์หรือที่บอกว่าเป็น
อ่า
universal design
โซ่ดีไซน์ครับ
ที่แบบใช้งานมีได้กันทุกเพศทุกวัย
ครับ
คราวนี้พอเราอยากจะมีบ้าน
ครับ
เราก็อยากได้บ้านแบบสวยๆ
ครับ
ดูมีดีไซน์เป็นอย่างที่เขานิยมกันในเทรนด์ปัจจุบัน
อืม ครับ ครับ
ทาง First Jobber เองก็คงจะเช่นนั้น
ครับ
หรือแม้กระทั่งผู้มีรายได้น้อย
ครับ
หรือผู้เปราะบางก็เช่นนั้น
ครับ
บ้านการเคหะแห่งชาติเป็นอย่างนั้นไหมคะ
ครับ ครับรูปแบบของบ้านนะครับตอนนี้เราก็พยายามที่จะมีการปรับปรุงดีไซน์ให้มัน เข้ากับยุคเข้าเข้ากับสมัยนะครับ
ค่ะ
แต่ก็ต้องยอมรับว่าในช่วง ห้าถึงสิบ ปีที่ผ่านมานะครับ รูปแบบของบ้านการเคหะก็จะเป็นรูปแบบหนึ่งที่เป็นสไตล์ของเขานะครับ
ค่ะ
วันนี้เราก็พยายามที่จะปรับเปลี่ยนนะครับ ส่วนเรื่องของอารยสถาปัตย์หรือ Universal Design เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ท่านรัฐมนตรีให้ความสำคัญมากนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าในในฐานะที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยเราจะต้องดูแลคนทุกเพศทุกวัยนะครับ
ค่ะ
แล้วในโลกสมัยใหม่เนี่ยถ้าน้องโอปอเคยไปเดินอะไรอะห้างอย่างไอคอนสยามนะครับ
ค่ะ
เซ็นทรัลเอมบาซีนะครับหรือว่าเอ็มควอเทีย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้โฆษณาให้ใครนะแต่จะเห็นว่าการออกแบบสมัยใหม่เนี่ย
ค่ะค่ะ
เราอยู่ชั้น M เดี๋ยวเราขึ้นมาชั้นหนึ่ง เราไปชั้นสองเอ๊ะเราไม่รู้สึกว่ามันมีทางลาดหรือว่ามีมี
ว่าเราต้องมีการขึ้นอา
อะไรที่ใช่มันมันสามารถออกแบบให้เนียนไปกับสถาปัตย์ของเขาถึงเรียกอารยสถาปัตย์หรือ
บันได ค่ะ
Universal Design
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งถ้าดูอย่างถ้าดูอย่างโถปัสสาวะนะครับของผู้ชายอ่ะ
อา ค่ะ
ถ้าเป็นโถแบบ Universal Design มันคือโถที่ยาวตั้งแต่ ตรงที่เป็นท่อน้ำเนาะจนถึงพื้นเลย
อาใช่ค่ะ
ก็หมายความว่าไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กนะครับผู้ใหญ่หรือผู้พิการนะครับหรือว่าผู้ที่มีปัญหาด้านร่างกายสุขภาพก็สามารถใช้ได้
ค่ะ
ไม่งั้นมันถ้าเป็นแบบปกติทั่วไปเมื่อก่อน
อืม ก็ต้องมีสั้น ยาว
สั้นมีของเด็กมีของ
สูงต่ำอา
ผู้พิการ
ค่ะ
เราพยายามสร้างสังคมนะครับไม่ให้มันเป็น
อืม
สังคมที่พิการนะครับแต่พยายามที่จะอำนวยความสะดวกนะครับให้กับคนทุกเพศทุกวัยเพราะว่าวันนี้ถ้ามองในแง่ของครอบครัวก็จะเห็นว่าเดี๋ยวนี้ผู้หญิงท้องก็เยอะนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
การที่จะเดินขึ้นบันไดแต่ละครั้งแต่ละครั้งก็จะมีปัญหานะครับถ้าเราทำทางลาดในลักษณะที่กลืนไปกับสถาปัตย์ของแต่ละพื้นที่เนี่ย
ค่ะ
มันไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคือเหมือนอย่างเรามีบันไดที่ต้องขึ้น
ใช่
อันนี้ก็ต้องทำเป็นขั้นมันก็มันก็มีค่าใช้จ่ายเหมือนกันนะครับจริงๆคนมักจะไม่มองว่าอาจจะมีต้นทุนที่สูงขึ้นนะไม่จริงเลยนะครับในขณะเดียวกันเมืองท่องเที่ยวอย่างกรุงเทพมหานครส่วนใหญ่คนท่องเที่ยวเดี๋ยวนี้ก็ลากกระเป๋า
ใช่ค่ะ อืม อา ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
ถ้ามีสิ่งอำนวยความสะดวกในลักษณะแบบนี้เนี่ยมันก็สามารถที่จะไปได้หมดนะครับผู้พิการผู้สูงอายุในขณะเดียวกันบ้านนะครับถ้าเรามีผู้สูงอายุนะครับเรามีผู้พิการนะครับเราหรือเรามีคนท้องคนอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราออกแบบตรงส่วนนี้ไว้นะครับห้องน้ำที่กว้างขึ้นนะครับประตูเป็นบานเลื่อนนะครับมีทางลาดมีสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับมันก็จะเป็นการเสริมสร้างนะครับโอกาสให้กับทุกๆคนทุกๆเพศทุกๆวัยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ท่านรัฐมนตรีก็มอบเป็นนโยบาย
อืม
เมื่อก่อนการแข่งชาติเองเนี่ยเราก็พยายามผลักดันเรื่องนี้นะครับเพราะว่าในปีหกห้าที่ผ่านมาเนี่ยเราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบนั่นหมายความว่าเรามีพี่น้องประชาชนที่เป็นผู้สูงอายุ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของจำนวนประชากรทั้งหมดนะครับ
อืม ของไทยใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้น เราก็ในช่วง สองสาม ปีที่พี่มาเป็นผู้ว่าก็พยายามผลักดันนะครับว่าอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของห้องชุดห้องพักที่เรามีเนี่ยเราต้องมีเรื่องของ Universal Design เพื่อรองรับผู้สูงอายุผู้พิการนะครับให้เขาสามารถได้อยู่อย่างมีความสุขครับ
โอ้นอกจากจะคำนึงถึงเรื่องของรูปแบบของการก่อสร้างว่าจะต้องใช้งานได้ทุกเพศทุกวัยแล้ว เห็นบอกว่าเรื่องของวัสดุการสร้างก็คำนึงถึงตรงนั้นเหมือนกันถูกไหมคะ
ครับก็จริงๆแล้วในส่วนของการเคหะแห่งชาติเองเราก็พยายามผลักดันบ้านเบอร์ห้า
อืม
นะครับตั้งแต่การวางผัง
ค่ะ
บ้านนะครับว่าจะดูแสงอาทิตย์เป็นสำคัญนะครับดูทิศทางลมนะครับ
อืม
วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นฝ้านะครับหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้นะครับเพื่อที่จะให้ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับคือถ้าสมมุติเราวางผังบ้านไม่ดี
ค่ะ
หันแดดร้อนมากๆก็ต้องเปิดแอร์นะครับแต่ว่าถ้าเราวางผังบ้านที่ดีออกแบบให้สอดรับกับพฤติกรรมของผู้ที่จะมาอยู่อาศัยถ้าส่วนใหญ่คนที่ไปทำงานตอนเช้า
อ่า
บ้านก็ปิดก็ไม่จำเป็นที่ต้องสนใจในเรื่องแดดแต่ว่าพอช่วงเย็นเขากลับมาบ้านก็ต้องมีการวางผังนะครับให้มันสอดรับกับสภาพนะครับนอกจากนั้นวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นะครับวันนี้เราลงลึกไปถึงการใช้ระบบการขนส่งด้วยนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันจะเกี่ยวเนื่องกับไอ้เรื่องของการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกเพราะว่าท่านรัฐมนตรีวราวุธเนี่ยสมัยที่แล้วเนี่ยท่านก็เป็นรัฐมนตรีที่ดูแลกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็จะให้ความสำคัญนะครับในเรื่องของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจะให้ความสำคัญกับเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
climate change นะครับจะให้ความสำคัญกับเรื่องโลกร้อนเพราะฉะนั้นท่านก็เลยบอกว่าในมิติของการสร้างบ้านยั่งยืนเนี่ยมันต้องลงรายละเอียดทั้งตัววัสดุทั้งตัวอุปกรณ์นะครับรวมถึงการขนส่งด้วยนะครับต้องพยายามใช้วัสดุอุปกรณ์ที่มีการขนส่งน้อยที่สุดนะครับนั่นหมายความว่ามันก็จะเป็นการลดการปล่อยไอ้ก๊าซเรือนกระจกไปโดยปริยายนะครับก็พยายามที่จะใส่ใจเรื่องพวกนี้นะครับท่านก็ให้เป็นข้อคิดกับการเคหะแห่งชาตินอกจากรูปแบบนะครับที่ออกแบบสมัยใหม่ตามบ้านเบอร์ห้าแล้วนะครับการดูทิศทางลมการใช้วัสดุอุปกรณ์นะครับก็เป็นองค์ประกอบที่จะทำให้เราตอบโจทย์ทั้งในส่วนที่เป็นบ้านเบอร์ห้านะครับแล้วก็บ้านยั่งยืนตามแนวคิดของท่านรัฐมนตรีครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้โห ต้องบอกเลยนะคะว่าฟังแล้วรู้สึกได้เลยว่าบ้านหลังนี้น่าสนใจมากๆ
ครับ
ออกแบบทันสมัยตอบรับทุกเพศทุกวัย แล้วก็ยังสามารถที่จะอยู่ได้อย่างยั่งยืนเพราะวัสดุอุปกรณ์ก็ดี
ครับ
ยังไม่พอฮวงจุ้ยดีด้วยนะคะ ลมอะไรนี้ต้องมาแสงต้องเข้า
ต้องให้โอปอมาช่วยดู
<laughs> ต้องบอกเลยค่ะสุดยอดจริงๆเลยค่ะ ถ้าเกิด ทาง First Jobber นะคะ อยากจะได้บ้านก็มั่นใจได้เลยว่าบ้านไม่เชย
ใช่
อ่าบ้านไม่เชย และส่วนถ้าเกิดว่าคุณได้มาแล้วคุณอยากจะมีผู้สูงอายุคุณพ่อคุณแม่ในอนาคตมาอยู่ด้วย
ใช่ก็สามารถอำนวยความสะดวกตรงนี้ได้ใช่ครับ
ถ้าก็สามารถ ใช่ค่ะ แต่คราวนี้ถ้าเกิดว่าเป็นโครงการที่จะตอบรับผู้สูงอายุเลย อันนี้เรามีไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่ได้มีทั้งทั้งทั้งตึกนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราพยายามผลักดันในห่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราพยายามผลักดันเรื่องโครงการสุขเกษม
ค่ะ ค่ะ
นะครับจะก็จะเป็นบ้านสำหรับผู้เกษียณนะครับจะเป็นบ้านสำหรับผู้สูงอายุนะครับ
ค่ะ
จะเป็นบ้านที่มีการออกแบบในเรื่องของอารยสถาปัตย์นะครับมีลิฟต์ที่มีขนาดกว้างพอที่จะสามารถเอา
รถเข็นเข้าไปได
รถเข็นรถเข็น้ได้หรือว่าเตียงนอนแบบพยาบาลได้นะครับเพราะว่า
โอ้ได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าเราก็จะต้องรองรับนะครับผู้สูงอายุในอนาคตนะครับหรือว่าคนที่กำลังเกษียณนะครับเพราะในช่วงเวลาที่ผ่านมาข้าราชการชั้นผู้น้อยเนี่ยนะครับที่อยู่บ้านหลวงมาโดยตลอดเนี่ยจะพบว่าพอเกษียณหกสิบแล้วเนี่ยหลายคนก็มีคุณภาพชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปบางคนทำงานอยู่กรุงเทพอยู่ปริมณฑลอยู่รอบๆเมืองเนี่ย
โอ้เยี่ยมเลยค่ะ ค่ะ
พักบ้านหลวงมาโดยตลอด
ค่ะ
พอเกษียณเสร็จปุ๊บไม่มีบ้านของตัวเอง
อืม
ก็จะพบว่าบางคนก็ไปเช่าบ้านอยู่นะครับแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ไม่ไม่ค่อยดีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่าถ้าเรามีโครงการบ้านสุขเกษมคือคนพอสูงอายุมากขึ้นเนี่ยหลายคนชอบคิดว่าเออพอเกษียณแล้วอยากพัก
ค่ะ
ถ้าถ้าเราปล่อยตัวพักไปเรื่อยๆหกเดือนแปดเดือนกลับมาเจออีกทีโอ้มันจะเฉามันจะ
เฉา ใช่
เขาเรียกว่ามันจะ แก่เร็วอะนะครับเพราะฉะนั้นในในในโครงการต่างๆเหล่านี้ท่านรัฐมนตรีวราวุธท่านก็มองว่าผู้สูงอายุต้องมีกิจกรรมให้เขาทำ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้พูดแบบบ้านๆน่ะจะเห็นว่าอย่างรุ่นพ่อรุ่นแม่เรา
ค่ะ
บางคนก็ชอบมานั่งเล่นไพ่เล่นอะไรกันเงี้ย
อ่าเล่นหมากฮอสหมาก่รุก
จะเห็นว่า อาแต่ละคนก็จะไม่แก่เขาก็จะมีความคึกคักของเขาอยู่เพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่าในพื้นที่อย่างสุขเกษมเนี่ยมันก็จะไม่ใช่แค่บ้านอย่างเดียวมันจะต้องมีลานกิจกรรมนะครับต้องมีกิจกรรมที่
ค่ะ ค่ะ อืม
สามารถให้ผู้สูงอายุหรือผู้เกษียณเนี่ยได้มาร่วมกันหรือว่าทำอะไรร่วมกันนะครับซึ่งนี่เป็น concept ที่มีมาในญี่ปุ่นพอสมควรญี่ปุ่นต้องถือว่าเป็นประเทศที่ให้ความสำคัญเรื่องนี้มากนะครับเราก็พยายามเอาไอเดียต่างๆเหล่านี้มาปรับปรุงแล้วก็จะมีทุกอย่างให้ครบนะครับหรือว่ามี
ค่ะ
telemedicine นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าการที่จะให้ผู้สูงอายุต้องเดินทางไปหาคุณหมอมันก็จะลำบากนะครับแต่ว่าด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่เราสามารถมีห้องนะครับที่เป็น telemedicine มีการนัดหมายคุณหมอปลายทางที่อยู่โรงพยาบาลสามารถพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็
ค่ะ อืม
สามารถสั่งยานะครับหรือดูแลโรคที่เป็นพื้นฐานของผู้สูงอายุโรคอะไรเบาหวานหัวใจ
ค่ะ ความดันค่ะ
อะไรเงี้ยความดันนะครับก็จะทำให้ คุณภาพชีวิตของกลุ่มคนเหล่านี้ก็จะดีขึ้นครับ
อืมนี่ต้องบอกเลยนะคะว่าใส่ใจในทุกเพศและทุกวัยจริงๆนั่นก็แปลว่าฟังมาทั้งหมดชัดเจนตรงที่ว่าความมุ่งมั่นตั้งใจของการเคหะแห่งชาติที่จะสร้างบ้านสร้างสุขเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีไม่ได้พร่องไปไหนเลยค่ะชั้นท้ายนี้อยากจะให้ฝากไว้ถึงความมุ่งมั่นตั้งใจของทางการเคหะแห่งชาติและรวมไปถึงทางกระทรวงนะคะแล้วก็รวมถึงทิ้งท้ายให้กับผู้ชมเชิญค่ะ
ครับ ครับ ครับก็ทางท่านรัฐมนตรีวราวุธศิลปอาชานะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับก็ได้มอบนโยบายให้กับการแห่งชาตินะครับในการที่จะพัฒนาที่อยู่อาศัยนะครับให้กับคนทุกเพศทุกวัยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้มีรายได้น้อยนะครับแล้วก็กลุ่มครัวเรือนเปราะบางนะครับโดยมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับให้กับกลุ่มคนเหล่านี้นะครับท่านให้คำจำกัดความว่าการแห่งชาติเราไม่ได้ make a house นะครับแต่ว่าเรา make a home นะครับการสร้างบ้านนะครับมันไม่ใช่แค่อาคารอย่างเดียวแต่ว่าการที่ ผู้คนไปบรรจุอยู่ในบ้านนะเขาจะต้องมีสังคมที่ดีนะครับมีสภาพแวดล้อมที่ดี ซึ่งทุกอย่างพอมันดีแล้วมันก็จะนำไปสู่สังคมที่ดีต่อไปครับ
แล้วถ้าใครอยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งมาเป็นลูกบ้านของการเคหะแห่งชาติสามารถติดต่อได้ทางไหนบ้างคะ
ครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ call center เรานะครับหนึ่งหกหนึ่งห้าหรือว่าสำนักงาน เคหะทั้งนครหลวงนะครับแล้วก็ภูมิภาคนะครับก็สามารถติดต่อได้เรามีมากกว่า ห้าสิบ สาขานะครับนอกจากนี้ก็สามารถเข้าเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอช เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับก็พยายามจะเพิ่มช่องทางนะครับให้ท่านสามารถเข้าถึงที่อยู่อาศัยให้ได้มากที่สุดครับ
โหต้องบอกว่าวันนี้ครบถ้วนมากๆข้อมูลที่ท่านผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติมาเล่าให้เราฟังถึงโอกาสในการมีบ้านกับการเคหะแห่งชาติก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านค่ะ
ครับขอบคุณโอปอครับขอบพระคุณท่านผู้ชมครับ
ต้องบอกว่าสำหรับท่านใดนะคะวันนี้ที่สนใจอยากจะรับทราบข้อมูลข่าวสารดีๆจากการเคหะแห่งชาติและกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็สามารถติดตามได้ทางแฟนเพจของการเคหะแห่งชาติและรวมถึงช่องทางอื่นๆของเราค่ะได้ทุกช่องทางเลยท่านใดชมแล้วมีคำถามอยากซักถามเพิ่มเติมส่งเข้ามาในกล่องข้อความได้นะคะแล้วมาพบกันใหม่กับรายการชวนผู้ว่ามาเล่าโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ
การเคหะแห่งชาติ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สร้างบ้าน สร้างสุข เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี